ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมาแนะนำในเรื่องของตัว supply นะครับ ตัวนี้เป็นของตัว Aixun นะครับผมเป็น supply ตัวนี้นะที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้นะครับ ที่พัฒนาร่วมกับของค่าย เจ ซี ที่เป็นเครื่องมือซ่อมนะครับ มือถือของทางค่าย iPhone ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น พี สองสี่ศูนย์แปด เอส นะครับ มีลงท้ายด้วย S นะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าสามารถเสียบเข้ากับเป็น ยู เอส บี ตัวเนี้ยอ่าเข้ากับตัวมือถือ iPhone นะครับ มีคำสั่งบูตหรือว่าคำสั่งเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ หรือจะใช้สายสองเส้นตัวเนี้ยนะครับคีบหนีบเพื่ออ่าจ่ายกระแสไฟเป็น ดี ซี ออกไปก็ได้นะครับ หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมอ่านี่นะครับชาร์จทั้ง Type C นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ เป็น พี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ นี่ก็คือที่ผมบอกไปเนาะ One Key Boot นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของจ่ายไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ช็อต เรียกว่า short killer นะครับ ตัวนี้ช็อต C นั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่า <coughs> ตรงส่วนนั้นนะครับ ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้กับตัว supply ตัวนี้นะครับผม เพราะหลังจากที่เราไปซื้อมาใช้งานแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจหาไม่น้อยเลยสำหรับตัว supply ตัวนี้นะครับผม มาดูในเรื่องของหน้าตากันบ้างนะครับ หน้าตากันบ้างอ่าก็คือจะเป็น supply ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของจอแสดงผลนะครับ สามารถแสดงผลได้หลากหลายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของด้านข้างนะครับ ก็จะมีช่องนะครับอ่า ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่ออัปเกรดนะครับ ตัวนี้ผมเสียบไว้รอเลยนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีตามรูปที่เขาแจ้งไว้เลยเนาะ ตัวนี้นะครับอ่าด้านหลังก็จะมีในเรื่องของตัวสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็พัดลมนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักพอสมควรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาในเรื่องของการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับของตัวอ่ะตัวนี้กันนะครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยจะบอกว่าตัวนี้ของผมเป็นเวอร์ชันนะครับอ่าหนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ อยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เนี่ยจากทางค่าย เจ ซี ก็ได้ ซึ่งซึ่งผมลองดาวน์โหลดดูแล้วนะครับ ของทางค่าย เจ ซี เนี่ยจะเป็นในส่วนเวอร์ชันเก่านะครับ เราสามารถเปิดโปรแกรม เจ ซี นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่ตรงโลโก้ตัวนี้นะครับ Aixun ตัวนี้นะ สามารถกดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ได้ครับ หรือใครจะเข้ามาที่เว็บของตัว Product เขาเลยก็ได้นะครับ กดดาวน์โหลดที่ตรงซอฟต์แวร์ตรงนี้ครับ เห็นไหมกดดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ เพื่อติดตั้งเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไอคอนตัวนี้นะ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ก็จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ เวอร์ชันใหม่ก็จะเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ ตามที่เราเห็นในหน้าต่างของโปรแกรม เจ ซี ตัวนี้เลยนะครับผมผมปิด เจ ซี ไปก่อนนะ ไม่ได้ใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้โดยใช้นะครับ username password เดียวกับตัวโปรแกรมนะครับ อ่า ลายวงจรตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่สมัครใช้งานอยู่ก็สามารถใช้ อ่า ตัว username password เดียวกันเพื่อล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีใช้ก็สามารถลงทะเบียนได้ฟรีนะครับ ลงทะเบียนได้ฟรีนะครับ ผมก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ มาดูที่ตัว driver นะครับ ตัวนี้เราจากที่เราล็อกอินเนี่ยเวอร์ชันใหม่นี่ผมยังไม่อัปเดตนะครับ ผมกดไปก่อนนะครับ มาดูที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ หากที่เราเสียบนะครับ เข้ากับตัวเครื่องเข้าไปแล้วนะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเจอ driver นะครับสำคัญต้องเจอ driver COM port ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะโชว์ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมถอดเสียบอีกทีนึงครับ เจอไหมอ่าเจอขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าหากของใครยังไม่เจอนะครับ ของใครยังไม่เจอนะ ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ให้พี่ๆนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Open Location ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้ามาที่หน้าต่างของอ่าที่เก็บของไฟล์นะครับ เลือกไปที่ Driver นะครับ ติดตั้ง Driver ทั้งสองตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่เป็นไฟล์ อี เอ็กซ์ อี สีแดงนี้นะนะครับ ติดตั้งไปทั้งสองตัว แล้วก็ถอดเสียบสายใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจอตรงนี้นะครับนะครับ เขาก็จะแจ้งเราว่าตัวเครื่องของเรานะ่ะเป็นเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นั่นเองนะครับ ผมฮาร์ดแวร์เวอร์ชันหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็จะทำการกดอัปเกรดที่ตรงนี้ครับ เขาบอกว่าตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่นะ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ที่ออกมานะ เราสามารถกดอัปเกรดตัวนี้ได้เลยครับ <coughs> ตัวโปรแกรมนั้นก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์อัปเกรดเข้ามานะครับ เดี๋ยวหน้าจอนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเห็นไหม ก็จะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นคำว่าอัปเกรดแล้วนะครับ เห็นไหมกล้องผมเห็นไหมนะ เห็นไหม จะขึ้นว่าอัปเกรดแบบนี้นะครับผมอ่าตามที่หน้าต่างตัวโปรแกรมนั้นอัปเกรดวิ่งขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ก็สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสี่ เรียบร้อยละ เห็นไหมนะครับ คือตรงนี้นะเราก็คอยเช็คก็ได้ครับว่าตัวโปรแกรมนั้นมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เราสามารถกดเช็คได้เห็นไหมเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเพิ่มเมนูต่างๆ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะ เห็นไหมครับผมตัวนี้ <coughs> ในเรื่องของตัว supply นะครับ ก็จะมีในเรื่องของอ่า S กับไม่ S นะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของการเช็คแบตเตอรี่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ตัว supply นะครับ หน้าต่างตัว supply นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะครับ ก็สามารถนะครับนะในเรื่องของเป็นการเช็คกระแสไฟชาร์จนะครับ พี ดี กับ คิว ซี นะ กดตัวกลมๆเนี่ยครับ เพื่อเลือกโหมดนะครับ หมุนเนี่ยเพื่อเลือกนะครับ แล้วก็เพื่อเลื่อนนะ แล้วก็ไอ้ถ้าเรากดลงไปตรงๆเนี่ยเป็นการเลือกนะครับผมแบบนี้นะ การโชว์ขึ้นมาแบบนี้ หากเราจะลอง test ชาร์จไฟนะครับ อ่าผมเสียบเข้ากับตัวมือถือ Samsung นะครับ นี่นะครับผมการที่จะชาร์จไฟนะครับเครื่องนี้ เห็นไหม เข้าไหม ตัวนี้ขึ้นว่าชาร์จด่วนนะครับ เห็นไหม แล้วก็แจ้งตรงนี้นะครับกำลังวิ่งนี่เห็นไหม เข้า เก้า โวลต์นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสอง แอมป์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้ากดย้อนศรให้กดสีดำตัวนี้นะครับ กดย้อนศรออกไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นบูทนะครับ ก็คือสำหรับเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้เปิด iPhone นะครับ ดี ซี Output ก็คือปล่อยกระแสไฟตรงนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ทีนี้ก็สามารถเลือกโวลต์ได้ เลือกแอมป์ได้ แล้วก็เลือกหน้าปัดว่าจะเอาเป็นแบบเข็มหรือเป็นแบบกราฟนั่นเองนะครับ สามารถกดย้อนศรออกไปได้นะครับ อันนี้ก็คือช็อตตัว C นั่นเองนะครับ นี้เป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ คิว ซี นะครับ แล้วก็เช็คสุขภาพแบตนะครับ แล้วก็จะมี Preview ก็คือรวมนะครับ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ นะ สุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของการตั้งค่าเห็นไหม ค่าตัวนี้เราสามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ภาษา <coughs> ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เสียง ปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ current ต่างๆ เห็นไหม นะครับ ดี ซี output อะไร adjust ตัวนี้สามารถเลือกได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวการอัปเกรด supply แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นของตัว supply นะครับ Aixun ตัวนี้เป็น พี สองสี่ศูนย์แปด เอส นั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ ถ้าพี่ๆท่านใดใช้งานอยู่ก็ลองกดอัปเกรดตามผมได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ฟังก์ชันใหม่ๆ เข้ามาใช้งานเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ หากคลิปนี้ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆที่มีตัว supply ตัวนี้ใช้งานเพื่อไปอัปเกรดกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ